ใส่กล้ามลงไปเอกดิ
วันนี้เราเจอปลิงหนึ่งตัวนะครับปลิงควาย
อี อู้
นี่ ตัวใหญ่มากนะครับ ตัวเท่านิ้วมือเนี่ยนิ้วชี้นะครับนี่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 
ดูเริ่มเทิมมือ
จอมยุทธบริจาคเลือดให้มันหน่อยครับลูกมันหิวนะเห็นไหม
เอาอีกก้ามนูน
จอมยุทธถือขึ้นมาสิลูก ปิงควายนะครับปิงควาย
โอ้ตัวตัวยาวมากกู
ตัวยาวมากนะครับ
เอกบริจาคเลือดให้มันหน่อยดิ
ไม่เอากลัว
ไปเอาตัวก็กลัว นี่มันจะออกทางนี้แหละมันจะออกทางนี้แหละ
เออ เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยปิงควาย
กินลั่น
เอ้ยมันไปแล้วมันไปหาจอมยุทธแล้วมันไปหาจอมยุทธแล้ว ปิงควายนะครับวันนี้เจอปิงควายหนึ่งตัวใครสนใจก็สั่งมาได้นะครับปิงควายตัวเล็กๆเท่านิ้วมือ กลัวไหม
กลัว
ฮะ
กลัว
เอาไปจางเลือดให้มันหน่อยมันหิว
มันมันจะกินมดนะ เองมันจะไปหาพระเอกแล้ว
ก็เนี่ยครับเขาเรียกว่าปิงควายนะครับอยู่ในแม่น้ำ แหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ นี่แถวบ้านสวนจอมยุทธมีเยอะมากนะครับ นี่ ก็วันนี้ก็ เอาปิงควายมาให้ดูนะครับ สวัสดีครับ